สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ CMU Management Talks ในเทปพิเศษนะครับ เนื่องจากในช่วงเดือนนี้นะครับ ทุกท่านคงทราบว่าเราอยู่ในเหตุการณ์พิเศษเนอะเรากำลังเฉลิมฉลองเทศกาล Pride หรือเทศกาลที่พวกเราเนี่ยร่วมกันแสดงความยินดีกับคนผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ว่าทุกวันนี้โลกของเราไปด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพูดถึงกติกาของโลกที่เราต้องการที่จะพัฒนาและยั่งยืนตามแนวคิดของ the United Nations Sustainable Development Goals นะครับ ดังนั้น Pride Month เนี่ยนอกจากการยอมรับการเปิดใจแล้วเนี่ยมันหมายถึงการที่เรายังแสดงความเข้าใจบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับ และเป็นนิมิตหมายที่ดี ปีนี้พรบสมรสเท่าเทียมก็ผ่านออกมาแล้วด้วยนะครับ ก็มีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลย ดังนั้นเพื่อเป็นการปิดท้ายงาน Pride Month ของเรานะครับวิทยาลัยการจัดการก็คิดว่าคงจะต้องทำอะไรบางอย่างที่สำคัญ แล้วก็มีแขกพิเศษมาคุยกับเราในวันนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณตามโชว์ของเราเนี่ยน่าจะได้เห็นแขกพิเศษของเราบ้างท่านมาสอนด้วยนะครับ แล้วก็มาคุยกับเราบ้างนะครับ ท่านแรกนะครับคุณนิกรฉิมคงหรือพี่อ๋อนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อ๋อ Director ของ Bangkok Rainbow Organization นะครับพี่อ๋อครับ และข้างๆผมอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณกันกุลพิญญาถูกไหมครับ
สวัสดีครับ
เป็นรองอันดับหนึ่ง Mr. Gay World Thailand ปีล่าสุดนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชมอยู่ทางบ้านอย่าลืมนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ เพราะว่าเรื่องในวันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกันมากเลย วันนี้เราบอกก่อนเลยนะว่าหัวข้อของเราคือ บริหารอย่างไรหรือจัดการอย่างไร ไม่ให้ Rainbow Wash คำนี้มันมา Rainbow Wash เป็นคำที่มามาก สังเกตไหมพี่อ๋อว่าเราไปไหนมาไหนทุกวันนี้ธงสีรุ้งเต็มไปหมดเลย บนถนนหนทางบนรางรถไฟฟ้าอะไรก็เห็นเป็นธงสีรุ้งไปหมด จนเรารู้สึกว่ามันเฝือไปหรือเปล่านะฮะความรู้สึกไอ้แบบนี้ผมว่ามันดี แต่ว่าอยากให้พี่อ๋อเล่าให้ฟังได้ไหมฮะว่า ในช่วงที่ก่อนที่เราจะมีการยอมรับเรื่องของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ โดยเฉพาะในภาคธุรกิจเนี่ยฮะพี่อ๋อเองเนี่ยเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างๆ มากมายจำได้เคยคุยกันมานะฮะมันมีความพยายามหลายองค์กรก่อนหน้านี้ที่อยากจะ tap into อยากจะจับตลาดอันนี้ให้ได้นะครับ มันเป็นยังไงครับพี่อ๋อเล่าให้เราฟังได้ไหมในยุคนั้น
คือต้องบอกว่าในให้ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนาะของการทำงานก็
ฮะ
Bangkok Rainbow ก็ก่อตั้งมา 20 ปีนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเป็นยุคที่หลายหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคธุรกิจเนี่ยสนใจที่จะทำงานในประเด็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับโดยเฉพาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นในปี
ครับ
2555 ถึง 56 เนี่ยเป็นยุคบูมมากๆเลยนะครับอาจารย์ในช่วงนั้นน่ะกระแสของ gay marketing มันบูมมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นปีแรกๆเลยที่เห็นเรื่องของ ความก้าวหน้าความเฟื่องฟูของสื่อ ในทุกๆสื่อที่ลงเรื่องราวเกี่ยวกับ Rainbow Marketing หรือว่า LGBT โทษสมัยก่อนนั้นยังไม่ใช้คำว่า LGBT จะใช้คำว่า
อืม ไม่มีคำนี้ใช่ไหมฮะ ครับ
Rainbow Marketing Pink Marketing Pink บาท
ทิ้งดอลลาร์จำได้นะครับ
Pink Dollar นะครับหรือว่าจะใช้คำว่า อะไรนะในลักษณะของการ
Dinks ใช่ไหมฮะ Dinks double income no kids นะจำได้เก่ามาก
ตลาดใหม่การตลาดใหม่ ใช่ ใช่ใช่ครับปี 55 56เนี่ยจากสื่อที่เราไม่เคยเห็นนำเสนอเรื่องนี้นะเราจะเห็นโดยเฉพาะในสื่อ ธุรกิจใหญ่ๆอย่างเช่นฐานเศรษฐกิจสมัยก่อนนู้นนะฐานเศรษฐกิจแล้วก็กรุงเทพธุรกิจแล้วก็ประชาชาติธุรกิจอะไรเงี้ยสื่อใหญ่ๆเล่นหมดเลยในเรื่องของ
ครับ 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 อืม
pink บาทนะครับนั่นก็เป็นกระแสของ
ครับ
gay marketing ซึ่ง ก็ทำให้ในภาคธุรกิจเนี่ยหันมาตื่นตัวเรื่องนี้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีความเข้าใจมากพอเนาะแต่ว่าเนื่องจากกระแสมันมาเนาะ
อืม
ก็มองว่าเป็น marketing trend เป็นเทรนด์ใหม่ของวงการการตลาด เป็นการเจาะ กลุ่มเป้าหมายใหม่ เป็นโอกาสละกันถ้าในเชิงธุรกิจมองว่าเป็นโอกาสใหม่ทางการตลาดนะครับก็ทำให้ มีกลุ่ม ธุรกิจเนี่ยติดต่อประสานเข้ามาเยอะว่าอยากทำแบบนี้อยากทำแบบนั้นอยากทำในนี้มาตามเทรนด์น่ะอาจารย์อาร์ตในตอนนั้นนะครับแต่ก็
อืม ครับ มัน
เห็นความล้มลุกคลุกคลานกับการลองผิดลองถูกอยู่เนาะในช่วงนั้นซึ่งมันก็ยังไม่เป๊ะปังซะทีเดียวครับ
มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยลืมไปหรือไม่ให้ความสนใจมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
กระแสในต่างประเทศก็เริ่มพูดถึงสิทธิมนุษยชนกับธุรกิจ
ครับ
แล้วก็เลยทำให้บ้านเราเนี่ยมองแต่ยังมองในประเด็นการตลาด
ใช่ใช่ครับ
และเผอิญช่วงนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยมีคนทำพี่อ๋อทำเป็นองค์กรเพื่อชุมชนเพื่อประชาชนนะฮะดังนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ได้เข้าไปสู่ภาคธุรกิจ
ครับ
ให้ผมเดานะผมคิดว่าภาคธุรกิจตอนนั้นเองเนี่ยความเข้าใจแทบจะไม่มีเลยว่าทำเพื่ออะไรแต่อาจจะใช้แนวคิดว่ากลุ่มเกย์หรือกลุ่มเลสเบี้ยนเนี่ยเป็นกลุ่มผู้บริโภคเป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้าของเขามากกว่าที่จะมองเขาอย่างเข้าใจใช่ไหมฮะ
ใช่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 คือจริงๆมันเริ่มมาจาก มันเริ่มมาจากสถาบันงานวิจัย
ครับ
ที่เขามาเริ่มทำงานวิจัยเรื่องของ marketing ในเชิงนี้เรื่องของกำลังซื้ออะ
อืม
กำลังซื้อของกลุ่ม LGBT สมัยนี้เราเรียกใช้คำนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
กำลังซื้อของ LGBT เนี่ยมันมีมูลค่าทางการตลาดที่เพิ่มสูงขึ้นถ้าในภาคธุรกิจเนี่ยสามารถกระจาย Market Share ออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำกลยุทธ์ที่จะมาเจาะในกลุ่มนี้เนี่ยมันคือโอกาสการตลาดสมัยใหม่เป็นเทรนด์
ครับ
นะครับอันนั้นก็เป็นทำให้ภาคธุรกิจตื่นตัวอย่างที่บอก
ว่าภาคของธุรกิจในยุคนั้นเนี่ยนะฮะกับการจัดการของเขาในแง่ของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศแทบจะเป็นศูนย์ไปเลยและถ้าเกิดเป็นผู้บริโภคก็เลยอยากจะถามน้องกันเพราะว่าในยุคนั้นน้องกันน่าจะเป็นเด็กอยู่นะฮะ <laughs> อยากจะถามจังเลยว่าตอนที่เป็นเริ่มโตขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เรามีความรู้สึกว่ามีสินค้าหรือมีบริการหรือมีภาคธุรกิจอุตสาหกรรมแบบไหนไหมฮะที่จับประเด็นพวกนี้เข้ามาคือหรือแตะประเด็นพวกนี้แล้วการคิดว่าเอ้ยมันถูกใจเราจังมันใช่จัง
ครับ อ่า
หรือคือมันเป็นเรื่องที่แบบหาได้ยากมากนะครับพอจะจำได้ไหมฮะตอนนั้น
ถ้าพูดถึงเรื่องของการยอมรับหรือความเข้าใจเนี่ยสำหรับผมเองในมุมของผู้บริโภคเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
ครับ
ความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยตอนนี้เนี่ยในภาคธุรกิจก็ยังน้อยอยู่ถึงแม้ว่าพี่อ๋อกำลังพูดผมยังแปลกใจเลยนะว่าผ่านมา
ก็ยังน้อยอยู่เนาะ
20 ปีแล้วหรอที่ เกย์เราให้ได้รับความสนใจในภาคธุรกิจ แต่ว่าในขณะเดียวกันผมเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการตลาดมา ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ไกลมากๆ
อืม
แล้วเราก็รู้แค่เปลือกมากๆ ต้องบอกเลยว่าถ้าผมไม่ได้มาประกวด Mister Gay World เนี่ยผมแทบจะรู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนหรือความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยน้อยมากๆดังนั้นพออาจารย์อาร์ตถามถึงว่าภาคธุรกิจหรือว่าสินค้าและบริการไหนที่ดูแบบว่า
ครับ
trust touch ใจเรามากๆในเรื่องของแบบว่า LGBT ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นว่ามีอะไรที่โดนใจ
ยังนึกไม่ออกเลยใช่ไหมฮะอืม
ขนาดนั้นเลยนะครับ
อืม
รวมถึงณวันนี้เนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยผมทำการบ้านมาบ้างแล้วนะ ผมก็ยังรู้สึกเหมือนว่า แม้กระทั่งนโยบายต่างๆ ที่ตอนนี้หลายหลายบริษัทก็พยายามที่จะปกป้องตัวเองจากการเป็น Rainbow Washing ในการบอกว่าตัวเองทำนู่นทำนี่เนี่ย
ครับ อ่า
ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าความเข้าใจในเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ย เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากเราสิ่งคนที่จะสามารถคนที่ดูแลพนักงานในบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแผนก
อืม
HR
ครับ
มีหลาย ๆ บริษัทที่ผมได้โทรไปถามว่า ในการอบรมเกี่ยวกับ HR เนี่ยตอนนี้เขาอบรมเรื่องความหลากหลายกันบ้างหรือเปล่าเขาบอกอ๋อมันไม่ค่อยได้มีเรื่องพวกนั้นอยู่ในการอบรมส่วนใหญ่การอบรมเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงให้ประสิทธิภาพการทำงาน
ใช
ดี่ขึ้น หรือว่าทำไงที่จะรักษา talent ให้อยู่คู่กับบริษัทแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของความหลากหลายทั้งที่การทำให้สถานที่ทำงานเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสุขของความหลากหลายเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งในการรักษา
อืมอืม ครับ
talent เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องฮะ
นะครับ แต่ว่าผมถ้าสำหรับคำถามเนี่ยผมก็ยังคิดว่าน้อยมากๆนะครับแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่า
ใช่ครับ
นโยบายต่างๆที่ทำณปัจจุบันเนี้ยเกิดมาจากพื้นฐานของความเข้าใจเรื่องความหลากหลายจริงๆ
อันนี้ประเด็นนี้ดีมากนะเพราะว่าเรื่องของความเข้าใจจากภาคธุรกิจเนี่ยเราเองคุยกันมาเยอะนะพี่อ๋อเราบอกว่าธุรกิจเนี่ย น่าที่จะเข้าใจคือเป็นด่านแรกก่อนเลยเพราะว่าเขามีการ
ครับ
engage กับผู้บริโภคก็ตามหรือคนในองค์กรอย่างที่คุณกันบอกก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสิ่งเขาทำเป็นเพียงเหมือนพี่อ๋อใช้คำว่าการตลาดเป็น
ครับ
publicity
ครับ
หรือคุณกันบอกว่าทำแบบระยะยาวอะครับคือไม่ใช่ในเดือนนี้ อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นสีรุ้งแล้วเมื่อสิ้นเดือนนี้ก็ยังให้พนักงานที่เป็น LGBT ลำบากลำบนอยู่ไม่สามารถมีสิทธิในการลาได้เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเล่นๆนะครับมันก็เข้ามาในประเด็นแหละว่า 20 ปีผ่านไปแล้วเนี่ยไอ Rainbow Watch มันก็ยังคงอยู่จริงหรือเปล่าซึ่งเคยคุยกับพี่อ๋อนอกรอบมาและพี่อ๋อบอกว่าจริงๆแล้วพี่อ๋อมองเห็นว่ามันมีพัฒนาการที่เกิดขึ้นแล้วมันก็น่าจะส่งผลกระทบในเชิงบวกได้สำหรับคนที่ทำงานด้านนี้ผมอยากจะดีเบตกับพี่อ๋อพี่อ๋อคิดว่า มันพัฒนาการในรูปแบบไหนบ้างฮะทั้งที่เราดูแล้วเนี่ยมันก็ยังทำแบบแตะๆนิดๆหน่อยๆกัน
คืออาจารย์อาร์ตเนี่ยเท่าที่เกริ่นมาเนาะ ว่า 20 ปีมันน่าจะมีพัฒนาการพี่อ๋อก็เลยมองย้อนกลับไปอีกนะในสมัยที่พี่เล่าให้ฟังนะจริงๆมันควรจะสมรสเท่าเทียมมันควรจะผ่านในยุคที่เฟื่องฟูในตอนนั้นแล้วในปี 58 59 55 56 57 58 เป็นยุคเฟื่องฟูที่พี่อ๋อบอกเนาะแล้วก็
ตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะอืม อืม ครับ
ครับ
แล้วเราเห็นความก้าวหน้าของ สื่อต่างๆที่ลงมาจับในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมในยุคนั้นนะเราถึงเห็นมี Attitude Magazine ออกมาใช่ไหมครับที่ซื้อหัวนอกมาจากต่างประเทศ
อ่าครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะเห็นเรื่องของค่ายหนังค่ายเพลงต่างๆที่เริ่มนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มความหลากหลายทางเพศออกมาอย่างชัดเจนนะครับจริงๆกระแสมันบูมมากนะอาจารย์อาร์ตในช่วงนั้นแต่มันไม่มี อะไรมันไม่มีผลกระทบอะไรกับสังคมมากนักในเรื่องของความเข้าใจ
มันเลยดูฉาบฉวยไหมฮะพี่ในเวลานั้น
ใช่ใช่จริงๆพี่อ๋อคิดว่าจริงๆอ่ะกำลังสำคัญที่สุดอ่ะคือภาครัฐเอาจริง
ฮะ
แล้วเราก็พยายามบอกตลอดว่าถ้าภาครัฐไม่ขยับ โดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยภาคเอกชนก็ทำกันอยู่แบบนี้แหละ
ครับ
มันไม่ถูกมันไม่ได้รับการตอบสนองมันก็เลยไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม
แต่อันนี้ต้องถือว่าต้องบอกว่าสุดท้ายเนี่ยจากการทำงานของเราที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายเรารู้สึกว่า มันเห็น การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะว่าภาครัฐเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
เพราะว่านโยบายของภาครัฐเปลี่ยนแปลงมันเลยเร็วมันเลยเป็นอะไรแบบ shortcut ที่แบบภายใน2ปีอาจารย์อาร์ต 2-3 ปีมันปุ๊บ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 ขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ถ้าในส่วนตัวพี่อ๋องจะชื่นชมท่านผู้ว่ากทมคนใหม่ตลอดเพราะท่านเป็นผู้เปลี่ยนแปลงจริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับเรารู้เลยว่าถ้าท่านไม่ได้คนนี้ แล้วไม่ได้ออกนโยบายเรื่องของการใส่เรื่องของความหลากหลายทางเพศบรรจุไว้ในเป็นหนึ่งใน agenda ของกทมใน calendar ของกทมไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนถึงวันนี้อันนี้ในจากการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็เห็นความยากความลำบากความต่อสู้มาตลอดจนถึงวันนี้นะครับ
ฮะ ใช่ใช่ คือ เอาแปลว่าก่อนหน้านี้พี่หยอคือภาครัฐเนี่ยคงจะไม่มีการพูดหรือบรรจุคำที่กล่าวถึงบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเลยใช่ไหมฮะความรู้สึกของผมเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมเนี่ยน้อยมาก
ใช่ ใช่
จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเรียกร้องสิทธิอย่างเช่นเราก็ได้ยินว่ามันมี National Action Plan ที่เกิดขึ้นโดยกระทรวงยุติธรรมที่ทำงานร่วมกันกับ UNDP แล้วก็ภาคต่างๆที่ทำเรื่องของสิทธิมนุษยชนกับธุรกิจหรืออย่างพี่หยอพูดถึงกทมซึ่งเป็นเขตการปกครองพิเศษขอใช้คำนี้แล้วกันที่สามารถสร้าง Impact ได้เพราะว่าอย่างงาน Pride ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังเนี่ย
เมืองต้นแบบอะเนาะถือว่าเมืองต้นแบบ
เป็นเมืองต้นแบบที่ทำให้คนมองเห็นว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและเป็นชีวิตที่คนเห็นชัดเจนมากนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่
ภาครัฐทำแล้วเมื่อขยับปุ๊บภาคเอกชนก็ต้องทำตามถึงแม้ว่าในบางที่อาจจะเป็นภาคเอกชนนำภาครัฐก็สามารถทำได้
ใช่
นะครับ
ใช่ใช่ใช่คือสมัยก่อนอะเราทะเลาะกับภาครัฐมากกว่าที่ทะเลาะกับภาคเอกชน
ครับ
อืม
เพราะภาคเอกชนอะพยายามทำความเข้าใจกับเราอยู่ตลอดเวลาขณะที่เราไม่ได้รับการตอบสนองจากภาครัฐอะไรเลยไม่เห็นความเคลื่อนไหวไม่เห็นการใส่นโยบายหรือ ก็ยังเรียกพวกเราว่าเป็นกลุ่มชายขอบเห็นไหมพอเวลาเขานำเสนอข้อมูลแต่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม
อืม
ชนกลุ่มน้อยเป็นกลุ่ม
คุณเปราะบาง
เปราะบาง <laughs> กลุ่มชายขอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
อืม
ครับก็นั่นเป็นสมัยก่อนเอาจริงนะพี่อ๋อเนี่ยคิดในช่วงที่เฟื่องฟูพี่ตั้งคิดว่าจะตั้งบริษัทด้วยซ้ำก็เปิด
อืม
จะตั้งบริษัทกับเพื่อนโดยใช้ชื่อว่า M Pride
ครับ
นะฮะ M Pride เลยเรารู้ว่า M Pride ใช่ไหมครับเรื่องของความภาคภูมิใจ ตั้งในลักษณะของ gay agency เลยในยุคนั้น
ในการหางานให้กับเขาอย่างเงี้ยแหละครับ
ในการหางานให้กับเป็น consult นะครับเราคิดว่าเอ้ยมันถึงเวลาแล้วแต่ว่าพอทำไปจริงๆก็อย่างที่บอกเนาะ ทำไปสักระยะหนึ่งแล้วภาคธุรกิจเขาก็เห็นว่าเขาไม่ได้รับการ ตอบสนองหรือสนับสนุนหรือสิทธิพิเศษอะไรจากภาครัฐฉันทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนับสนุนดูแลอะไรอืม ครับ อืม
ก็ทำให้ในยุคนั้นอ่ะมันก็หายไป
ครับ
ครับ
ทีนี้หันกลับมาคุยในยุคปัจจุบันบ้างนะฮะน้องกันคือเราเห็นประเด็นกันนะว่าบริษัทหรือว่าองค์กรในภาคธุรกิจเนี่ยตั้งแต่การมองหาคนเข้ามาทำงานเลยเนอะ
ครับ ครับ
จนถึงการดูแลเขาในการทำงานการโปรโมทจนถึงเขาเกษียณเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นหน้าที่เป็น commitment ของเขาอยู่แล้วปัญหาคือน้องกันเคยได้ยินเรื่องของการที่ภาคธุรกิจหรือบริษัทเนี่ย มีปัญหากับคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
อ่า
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยยัง include คนคือเราพูดถึง inclusion ในทำนองนี้นะฮะเคยเห็นบ้างไหมฮะตัวอย่างทำนองนี้
ครับ อ๋อจริงๆแล้วก็เคยเห็นมากเคยเห็นมากโดยเฉพาะในช่วงนี้เลยเห็นบ้างแล้วก็เห็นมากในช่วงนี้อย่างนี้ว่ารวมคำไปเลย
ในช่วงนี้เลยนะ
เออ
นะครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้พอเรามีเรื่องของกระแส Rainbow Washing มาหลายคนก็โพสต์ต่างๆนานานะครับแล้วก็ถ้าดูจากข้อมูลของ World Bank ข้อมูลของ World Bank ก็ชี้ชัดเลยว่ามีการเลือกปฏิบัติมีการไม่ให้เลื่อนขั้นมีการไม่ให้แสดงความเป็นตัวตนมันมีข้อมูลทางสถิติแต่เวลาที่เราดูข้อมูลเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่ผมแอบคิดก็คือ
ใช่ครับ
สิ่งที่กำลังพูดถึงหรือแชร์กันในออนไลน์เนี่ยเราใช้ Rainbow Washing สำหรับการ บูลลี่หรือเปล่าหมายถึงว่าการแบบว่า
อืม
บูลลี่องค์กรหรือเปล่า
คือเหมือนเราเล่นบทเหยื่ออย่างนั้นใช่ไหมอืม
เราเล่นบทเหยื่อหรือเปล่าเรามามองว่าอ๋อที่ฉันไม่ได้งานเป็นเพราะว่าฉัน 1 2 3 4หรือเปล่าอะไรเงี้ยดังนั้นสิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่า
เออ อ่า
สิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่าการให้ข้อมูลเนี่ยมันควรจะต้องผ่านการคัดกรองและในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยผมก็อยากจะให้ด้วยช่วยกันเป็นกระบอกเสียงในการพูดเรื่องจริงหรือแม้กระทั่งดำเนินการเพราะจริงๆเรามีพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศปี 2558นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าถามว่า
ใช่ครับ58ครับ
ถ้าเผื่อเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะอาจจะไม่ได้ไปต่อกับองค์กรนี้หรืออะไรก็ตามแต่การที่เราเอาเรื่องพวกเนี้ยจัดการซะเนี่ยมันจะไปจัดการกับองค์กรซะมันหนึ่งคือจะทำให้องค์กรเข้าใจถูกด้วยว่าอย่าทำอย่างนี้กับใครในขณะเดียวกันก็จะได้ลดเหยื่อที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรนี้ด้วยเช่นกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอผมถามเพื่อนที่เป็นอยู่ในวงการ
อืม
ค้าแรงงานเหมือนกันนี่แหละก็คือเป็นแบบว่าพนักงานบริษัทเหมือนกันเนี่ยแล้วถามว่ารู้จักพรบนี้ไหม
อืม
กลับกลายเป็นว่าไม่มีคนรู้จัก
ครับ
หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเหยื่อนะครับของ ของการถูกเลือกปฏิบัติ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็ 50-50 นะว่าจริงๆเขาเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศจริง
ครับ
ๆ หรือเปล่า
อืม
ก็ไม่รู้
อืม
จากกฎหมายนี้เหมือนกัน
อืม
ดังนั้น point สำคัญของเรื่องนี้เนี่ยผมเลยรู้สึกว่าการให้ข้อมูลการ educate เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ 1. educate กลุ่มแรงงานให้เข้าใจว่าสิทธิของคุณหรือกฎหมายที่ปกป้องคุณคืออะไร
อืม
2 ก็คือ educate ในส่วนของ ภาคธุรกิจการจ้างงานต่างๆ ว่าจริงๆเนี่ยความหลากหลายทางเพศเนี่ยคุณควรรับมือยังไง สิทธิอะไรที่อาจจะ คุณอาจจะมองข้ามไป เพราะว่าผมอยากจะพูดยังไง
ครับ
ให้ความเคารพอะเนาะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็คงอยากจะทำเพื่อความหลากหลายทางเพศแหละแต่บางทีมันเป็นการแบบเหมือนรู้เท่าไม่ถึงการหรือยังไม่ได้อัปเดตสถานการณ์ตามกระแสโลกเพราะตราบใดที่เรื่องนี้ยังไม่เป็นเรื่องที่พูดกันแบบในวงกว้างเนี่ยก็คงจะ
ครับ อืม ความเข้าใจจะ
ความเข้าใจก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อกี้ตามที่พี่อ๋อพูดถึงเรื่องของความเข้าใจ
อืม ใช่ใช่
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของกรอบสังคมเลยนะกรอบสังคมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก3กรอบสังคมแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายจารีตประเพณีแล้วก็เรื่องของมารยาทโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ากฎหมายเปลี่ยนเนี่ยการตีตาวัฒนธรรมอะไรเงี้ยมันก็จะคอยเปลี่ยนทยอยเปลี่ยนกันไปด้วยเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าพอ
อืม
ภาครัฐเปลี่ยนเนี่ยความยอมรับอะไรก็ตามแต่ก็จะเกิดขึ้นมามากขึ้นอย่างแม้กระทั่งเมื่อกี้พูดถึงกรุงเทพมหานครพอกรุงเทพมหานครเปิดหลายๆอย่างก็จะเปิดตามมาด้วย
ใช่ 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 ครับ